สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคการเกากีตาร์นะครับ โดยใช้เทคนิคของการเล่น เกากีตาร์ในจังหวะ Slow Rock มาต่อยอดนะครับ นี่ครับ เบสสาม สอง หนึ่ง เบสสาม สอง หนึ่ง สอง สาม เบส จังหวะ Slow Rock จะอยู่ในฐานจังหวะหกแปดนะครับเพราะฉะนั้นก็การเกา ต่อหนึ่งห้องก็จะได้หกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ยครับที่จริงถ้าเล่นคอร์ด C นะครับสำหรับคนที่เล่นพื้นฐานแล้วควรจะเล่นเบสที่สายห้า แต่ด้วยการเล่นตรงเนี้ยเราเอาเทคนิคตัวนี้มาต่อยอดเพราะฉะนั้น มันจะต้องอาศัยความเร็วแล้วก็เล่นเรียงกันนะครับเรียงกันนะครับ ผมก็เลยต้องย้ายเบสมาอยู่ที่นี่ เราก็คือเล่นจังหวะหกแปดปกติแต่เล่นให้มันเร็วขึ้นนั่นเอง เนี่ยครับมันก็คือเกาจังหวะ slow rock เหมือนเดิมเพียงแต่ว่า เรายัดทั้งหมดให้อยู่ในหนึ่งจังหวะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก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 แทนที่ หก โน้ตเนี่ยจะอยู่ในสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยัดไปเลยให้มันอยู่ในหนึ่งให้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ หกตึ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 กหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ อ่า feeling ของมันจะไม่ใช่หกแปดแล้วนะครับถ้าเป็นหกแปดก็จะต้องเป็น มันเหมือนมายัดเป็นเทคนิคเหมือนเหมือนให้เรา ดีดกีตาร์รัวๆแต่เราไม่ได้ใช้ตีอย่างเงี้ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยัดให้ไปอยู่ในหนึ่งจังหวะให้ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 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 พอเราเล่นเล่นคล่องๆเราก็สามารถเคลื่อนเบสนะครับอย่างผมเล่นที่ E minor เนี่ยครับก็มือขวาเราอยู่ที่เดิมสำคัญก็ การเคลื่อนมือซ้ายนะครับก็เราก็จะเล่น open สายเปิดไปเรื่อยๆเราก็เคลื่อนเบสอย่างนี้ก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งนี่ครับ One two three four one two three four one ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ครับ หรือเบสอยู่ที่ที่เดิมแล้วก็เคลื่อนทำนองข้างล่างก็ได้ครับ แต่เบสเบสเราต้องนิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็คือเบสสามสองหนึ่ง สองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เบสสามสองหนึ่งสามสองเบส พอเบสอีกครั้งก็ลงเป็นจังหวะที่สองหนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เนี่ยก็คือเอาเอา slow rock มาต่อยอดก็คือเราเมื่อก่อนเราเล่น slow rock ก็คือหนึ่ง ชุดเดียวใช่ไหมมันจะอยู่ในสี่จังหวะแต่นี่เรายัดทั้งหมดแล้วมันก็เหมือนดี ดีรัวๆครับ ก็เอาอันอื่นมาประยุกต์ได้นะครับบางทีเราเล่นเล่นไปแล้วเราก็พยายามสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆได้ในแบบของเราแต่ว่าสำคัญก็คือในเรื่องของฐานจังหวะที่มันต้องเอาไปยัดเข้าไป <laughs> อยู่ในเพลงอะไรให้ได้นะครับเล่น นี่ครับ เอาไว้จบเพลงก็ได้ สมมติว่า เนี่ยครับ ใช้เน็ตจบเลนก็ได้นะครับหรือบางทีเรา ย้ายครับย้ายชุดสาย นะครับอย่างเราเล่นเบส เบสสาม เบสสามสองหนึ่งสาม ขอโทษครับเบสสามสองหนึ่งสองสามเบสนี้นะครับ เราย้ายมาอยู่ย้ายนิ้วมาอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยคือยกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ของเราเนี่ย นะครับขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้แค่ย้ายสายครับเราก็เล่นเบสในสายห้า แต่เราจะไม่ได้เสียงสูง แล้วก็เล่นสองชุดสลับกันก็ได้ พอย้ายขึ้นสายบนก็สามารถที่ แต่คนที่เล็บแข็งๆหรือว่าจะมีเสียงขวดของสายบนบางทีมันก็ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องเอาไปประยุกต์เอานะครับเพราะฉะนั้นที่จริงแล้วเนี่ยพอเราเล่น เล่นเบสสตาร์ทเบสที่สายสี่ มันก็จะสายห้าได้ด้วย เนี่ยครับสายหกก็ได้นะครับ เนี่ย อ่ะลองฝึกกันดูนะครับค่อยๆฝึกกันไปนะครับบางทีเราเล่นอะไรได้คล่องๆเนี่ยพยายามคิดสร้างสรรค์แล้วก็เอาไปต่อยอดให้มันเป็นสิ่งใหม่ๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับกีตาร์มันก็เหมือนเกมครับเล่นได้ ออกนอกแผนที่บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่า สำคัญคือการเอาไปใช้นะครับ เอาไปใช้ที่ว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำให้มันตรงจริตของเรานะครับตรงกับทางของเราตรงกับวิสัยทัศน์ของเราตรงกับวิธีการเล่นของเราใครชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์กันครับ ขอบคุณครับ